ก็ต้องถูกกดขี่อย่างนี้แหละ
ใช่ไหมคะ
พจมานทำไมต้องมาทำอะไรอย่างนี้
จ้า
ท่านสว่างคาตา สวัสดีจ้าพจมานจ้า
สวัสดีจ้า กินแล้วกับประยุทธ์ซื่อๆนะจ๊ะ
อันนี้อะไรสว่างคาตา
สว่างคาตา
สว่างจ้า
กินแล้วก็ต้องล่างจ้า
โอ้แต่เนี่ยเอาเบ็ดตัวนาจะมาให้เราเนี่ย
เบ็ด
ทาน
แห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้ ว่าเขาจะต้อนรับ ขอบสู่เพียงน้อย อานิจจา อาบร้อนสีหน้า ว่ามีน้ำใจ แต่สิ่งซ่อนไว้ในดวงจิต คือความริษยา
โอ้ยจนมาญาติเฮ้ย
กัดสูง มาจน
เอาเสียงสูงมาสูงกันลุกขึ้นแล้ววะเลย เขตรั้วไพศาล แห่งบ้านชายทองที่ฉันลองมาสู่ บอกเด้อสวยไหม สวยไหมคิดว่าคืนนี้จะได้ดอกไหมเนาะ
จะได้กี่ครั้งเนาะ
เพิ่นแอบแย่งเมียเพิ่นอยู่เด้
เออ
ขนาดบอกกล้าว่าตอนหน้าหลายคนเนี่ยนะ
เนาะ
อาย
เออเนาะ
อยากย่องเมียต่อหน้าหมู่ก็คืนเว้ย อ่างทางใจน้ำผัวผู้ขา
ได้เมียงามกับเมื่อยแน่เนาะ
ก็ให้ต้องทำใจเลยคู่มือนี่นะเหม็นเบ้า ไปทางใดนะกาเมื่อกลางบ้าน เมื่อกลางบ้านนะกา แต่กูบ่ท่านมีลูกมีผัวกูบ่ เป็นแนวนี้ ปล่อยให้กูจน หิวหอดอยู่ตะกี้นั่น อ่างข้างใจโค้งมากินต้มน้ำงอนน้ำเผา
โอ้โห
แบบ
กินแต่นี่ก็ยังอิ่มเลย
โค้งมากินต้มน้ำงอนน้ำบ่ มาเบิด เฮ็ดบ่น่ะข่อยจากว่าวเมื่อกี้นี่ข่อยก็ลืมเลย
อืม
อันพากันกินกันแต่ละมื้อนะพี่น้องซ้ำเอาบุญถ้วยแล้วเทื่อแซ่ไว้เป็นเต็มตา ของอันหาแต่แนวกินเลยเนาะเมื่ออันนึงต่อ
จ้าเมื่อก่อนจ้า
โอเคบางงานมื้อหน้าว่ากันไหม ว่าเราจะไป
โดย
ไหนกัน
ขอบใจคือกันเพื่อ ไม่ได้แบบมาเลง
อืม อาเจ๊ตุ้ยเก็บนะเจ๊ตุ้ย
เราก็เลาะไปบ้านนั้นบ้านนี้นี่แหละ
เออ
ได้เฮ็ดบ่เอ้ย
นะเอ้ยอาโยบดำฮักเก็บที่โห
โอ้ยเนาะ
เข้าไปเบิ่งอยู่ในเทิกต่อที่ไม่เห็นจิ๋วเดียว
แน่
ในกล่องหิน
จังหวัดถูกอย่างนี้
อืม
บ่ออกยังว่าเฮ็ดปวกปีนี้บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย ได้แต่ที่หน่อยปีนี้นะเฮาไปหาแต่ละเทื่อก็ได้แต่หน่อยเดียว
โยบนำเพิ่งโหแล้วก็เมยแล้วก็เข้ามา
ได้เฮ้ยบ่ทันได้คัดเอามา
เอา
ทางผมหน่อยเขาตานี่เด้หัวโปรดหัวหลอกหัวหลอก
ของว่าอ้ออยู่ซื่อๆเนาะอย่าไปหา
มีแต่ถอยกับถอยผัดง่ายลงอีกซะ หมดได้ ซ้ำเฮ็ดงานน้อยผูกแขนน้อยได้ โอ้ย
ก่อนกลับก็ล้างถ้วยล้าง ชามล้างจานให้แม่เสี่ยว
นะ
แล้วจะกลับเด้อพี่น้อง
พอดีมือบ่เอ้ย
มาหาสาธิตเด้อ
<laughs> ทั้งสองแง้มนี่นะ
กล้วยนะเฮ้ยมันบ่ถ้วยนี่มันบ่ได้ดีคือของเขาเนาะ
ซ้ำนี่แหละเฮ้ยสิเอาหยังหลายวีกระดอกินลูกเดียวกับอีเบิดอีเบิดมือ โอ้ยหมดแดงนี่นะ ยอกยอก เห็นบ่ สาใหม่ยังไม่คัดไม่จัก โอ้
โอ้ยคือลงลายแท้ดิ
ย อาด นี่ที่เขาหูแล้ว
เจอ โอ้ย
เอาหมดมาปล่อยกัดกันเนาะสู โอ้โห อันนี้คือขวดทีมงานเรานะพี่น้อง ขวดน้อยๆแต่ว่าถึงเอาอีละอาร์ตไม่หรอกจ๊ะในแก้วนี่
ฮะ ไรบ่มีบ่มีบ่มี
ได้บ่ นี่คือไตยิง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 
ฟาดกระแตหูโลด
แนวนั้นได้ทันว่า เว่าบ่ม่วน คือบ่แพง ผัวน่ะกะมันจะสร้างให้หมู่ติเมียตัวเองเป็นบ้าบ่ เพื่อเจ้าสิหาได้เด้อเมียเฒ่าๆนั่นนี่นะ
แกนเขานุ่มๆได้บ่
เฒ่าผัดงามอีกเฮ้ย
โดยเมียเฒ่า
เจ้าสิหาได้ง่ายๆบ่เฮ้ย
มางามแท้เฒ่า
นาง
นางฟ้ากะบ่ทอ
อารมณ์ใดเนาะ
มีผัวแล้วบ่
โสดจ้า โสดนะคะ ก็โสดไง หน้าตกเลยเด้
น้อเอื้อยรจนา
อย่ามาปากหวาน น้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแล้วน้องกะบ่ว่า ป๋ามาน้องกะสิเอา
เว้าจังสีดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงผัวน้องสิผู้ฮ้าย เงาะป่าบ้าใบ แต่ของใหญ่น้อย
เอื้อยอย่าปากหวาน
เอ้า คนละก่อนเลยไอ้ คนละก่อนแล้ว นั่นจื่อไว้นะคะ มีเมียเฒ่านะ มีดีหลายอย่างเด้อ เพื่อสิหาได้ ได้เมียแถมเป็นหมู่ย่าก็ได้ โอ้ ว้าว คือว่ามื้อวานนี่ อันแห้งเฒ่า แห้งเฒ่าแห้งแซ่บ นางเฒ่าว่า กูจะไว้ให้พี่อ้ายแบบ
ได้ยินว่าแห้งเฒ่าแห้งแซ่บ
ให้พี่อ้ายกิน เขาว่า เอ้า เป็นตุ้ยๆ แหละ คันว่าแห้งเฒ่าแห้งแซ่บแล้วก็ปลาชะเนียนน่ะมาเอานะสาว มันจังเฒ่ากว่าเมียเขาตื้มอีก ข้างใจ มันก็แยกย้าย รอบแรกเฮาเมื่อต้มน่องงัวนะจ้า น่องงัวบัดเทื่อนี่นะ บ่ใหญ่ บัดเทื่ออันปีกายนี่นะ จนอยากเต็มซ้ำเฮ้ย บัดปีนี้นะ จะเล่นอยู่ ไม่รู้ว่าลูกมันโตน้อยแล้วกับน้องมันก็น้อยแล้ว
แม่เขาสาวบ่
บ่ ลูกสี่แหละ ลูกสี่สี่แหละค่ะ นางเขียวเขียวนางผลิตลูกนะ ปีละลูกนะคะ ลูกนางได้ปีกายในห้องก็ได้ปีหนึ่งกับ 3-4 เดือน ออกอีกแล้วค่ะ นางกะค้ำกะคูณนะคะ ซื้อมาก็ได้ เอ้ย เก็บใส่ไล่ค่อยๆ แน่ หมดแล้วเฮ้ย ตรงตู้นะ
ยังจักโตบ่ทันละออก
หมดแล้วนะ
ยังสามโตแม่นบ่
ได้สามตัว
งัวนะ
เออ ตัวที่บ่ทันออกมันยังอีกสาม ตัวที่มันตั้งท้องนะ นั่นแหละ แต่ว่ายังงัวยายนี งัวพ่อใหญ่ลาด งัวสัน เพราะฉะนั้น เธอต้องตื่นแต่เช้าพรุ่งนี้ไปช่วยกันเอาหญ้าให้วัวนะคะ มาล้างถ้วยล้างจานแล้ว แล้วก็สิกลับบ้านพี่น้อง แยกย้าย มื้ออื่นพ้อกันใหม่กับทีมงานก็ได้ จังใดจังใด ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเฮาในเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องค่ะ มื้อแลงไปกินอันต้มน่องงัวแซ่บๆ นำกัน ยายนี ยายนีจะโชว์ฝีมือหรือนางสีก็รอดูนะคะ แต่ตุ้ยๆ ไม่ไปหรอก ตุ้ยๆ ไม่กินค่ะ
ไม่กินน่อง
เนี่ยไม่กินน่องงัว
คนงาม คนงามนี่
จ้า ต้องกินแต่น่องผัว
เพิ่นกินแต่น่องผัว เพิ่นบ่กินน่องเงางัว
ระหว่างน่องผัวกับน่องงัวนี่ เป็นหยังคือบ่กินน่อง
บ่าวแป๊บกับเมียก็เมือแล้วเนาะพี่น้อง บ่าวอาจก็เมือแล้ว เพิ่นสิไปเบิ่งนาเพิ่น
กินน่องงัวบ่ได้ต้ม
บัดกินน่อง
น่องผัวบ่ได้ต้ม
จ้า แต่ว่ามันต้องใส่แนวล่อได้กินน่องผัวน่ะ
บ่ล่อก็ได้กินคู่มื้อนี้นะ
พี่น้อง เจ้าได้ยินบ่เสียงหยัง
อุดอุดอุดหุย
อาจจะสิเมือเลยบ่อาจ เบิ่งไงขั้นกระเบื้องกับปูสาดก็สมาบุญ
โอเคพี่น้อง เฮาก็สิได้แยกย้ายกลับบ้านกลับช่องไผมันเนาะพี่น้อง มื้ออื่นจั่งว่ากันว่าเฮาสิไปไสมาไสกับพี่น้อง
แต่ว่าป้านี่คือสิบ่ได้ไปนำมื้ออื่นคือว่าได
จังว่า
ยังสิบ่ ยังสินำเฮ็ดอีกอยู่ เมื่อยเด้เนาะสู
สรุปมื้ออื่นสิเข้าป่า ก็บอกว่าบ่ต้องเข้าป่า ไปเล่นบ้านคึมมื้ออื่นน่ะ
จังเบิ่งสถานการณ์ จะว่า เออ ได้ผู้นั้นได้อีกแล้วเด้อ เออ
เอาอีกแล้ว
อีกแล้วครับ
พอได้ยินแต่ว่าเขาซาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขาก็บ่ได้หลายดอก เขาออกลงเฟซแล้วก็ตื่น
พวกเพิ่นก็
จ้ะ ไป โอเค
โอเคพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สบายดีครับผม
ปวดลำไส้มึงน่ะมันเลือดจาก